ยังไม่เคยมีใครนับว่าภาพยนตร์ที่มิตรชัยบัญชาแสดงมานั้นมีจำนวนกี่เรื่องกันแน่นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมเริ่มนับภาพยนตร์มิตรชัยบัญชาที่ออกฉายมาตั้งแต่ปี 2501 จนถึงเรื่องสุดท้ายนะครับที่ออกฉายในปี 2517 นับได้ทั้งหมดจำนวน 266 เรื่อง ในจำนวนนี้เป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆอยู่ถึง 250 เรื่อง และก็เป็นหนัง 35 มม.ภาคบันทึกเสียงไว้ในฟิล์มอยู่ที่ 16 เรื่อง หนัง 16 มม.ภาคสดๆนั้นเริ่มบูมสุดขีดมาตั้งแต่ปี 2492 นะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดในปี 2515 โดยพระเอกมิตรชัยบัญชานั้นคือผู้ที่แสดงหนัง 16 มม.ภาคสดๆไว้มากที่สุดนะครับ ก็คือ 250 เรื่อง และภาพยนตร์ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ก็คือภาพยนตร์มิตรชัยบัญชาที่ออกฉายในปี 2513 ซึ่งนับได้ทั้งหมดจำนวน 25 เรื่อง แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ในจำนวนหนัง 25 เรื่องนั้น นับมาจนถึงปัจจุบัน มีเหลืออยู่ให้ดูอยู่เพียงแค่ 8 เรื่องเท่านั้น และเรื่องที่ท่านกำลังชมเป็นหนังตัวอย่างอยู่นี้ ก็มาจากหนังเรื่องจอมโจรมเหศวร สมัยนั้นเป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆเวลาฉายนะครับ ผู้สร้างก็คือคุณผลสันศรีหาผลนะครับ ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณอนุมาตบุญนาค หนังเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม ปี 2513 โดยหนังเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากชีวประวัติของเสือมเหศวรนะครับ โดยมิตรชัยบัญชานั้น รับบทเป็นเสือมเหศวร นั่นเสือฝ้ายนะครับ คุณ สุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับ ร่วมโดยคุณประจวบฤกษ์ยามดีนะครับนางเอกก็คุณเพชราชวราชนะครับ หนังเรื่องนี้ค่อนข้างโชคดีนะครับ ฟิล์มเหลือค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ขาดเฉพาะฉากเพลงเท่านั้นแหละครับ และทุกวันนี้ที่มีดูอยู่ได้นะครับ เพราะว่าคุณโตพันธมิตรนะครับ เป็นผู้ที่นำฟิล์มออกมาเทเลซีนนะครับ จากนั้นก็ใช้ทีมพากย์ของพันธมิตรทั้งทีมนะครับ ช่วยกันพากย์หนังเรื่องจอมโจรมเหศวรนะครับ แล้วก็ไปออกเป็นแผ่น VCD นะครับ ออกเป็นแผ่น DVD ก็เข้าใจว่าท่านที่เป็นแฟนหนังเก่า แฟนหนังมิตรเพชรานะครับ ก็คงจะมีเอาไว้ดูกันแล้วนะครับ วันนี้ผมตัดเป็นภาพตัวอย่างสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้ว่า นี่คือหนังเรื่องจอมโจรมเหศวร ปี 2513 นะครับ มิตรชัยบัญชาพบกับเพชราชวราช และปัจจุบันก็คือ 1 ใน 266 เรื่องหนังมิตรชัยบัญชา ที่ยังมีฟิล์มเหลือให้ฉายเผยแพร่